สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแบกหมาตามหาผัว V2 ค่ะ มาพบกับมิ้นอีกแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ หลังจากที่ช่องแบกหมาตามหาผัวนะคะ โดนแบนค่ะเพื่อนๆทำให้มิ้นต้องเปิดช่องใหม่นะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้มิ้นด้วยนะคะ วันนี้นะคะ มิ้นมีทุน 10,000 บาทค่ะ ในการมาเล่นบาคาร่านะคะ มิ้นอยากจะทราบว่าทุน 10,000 บาทนี่ต่อยอดให้มิ้นได้เงินเพิ่มอีกกี่บาทนะคะ ในการเล่นของมิ้นเนี่ยค่ะมิ้นมีคติประจำใจค่ะ คือรีบเล่นรีบถอนนะคะ ได้เมื่อไหร่เรารีบถอนตามเป้าหมายของเรา เราต้องถอนทันทีค่ะเพื่อนๆโอเคค่ะ งั้นมาที่คาสิโนสดเลยค่ะเพื่อนๆ เลือกไปที่ WM Casino ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ที่มิ้นใช้ WM Casino นะคะ เพราะว่าเขาให้ดูง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ห้องเยอะด้วยนะคะตอนนี้ โอเค งั้นมิ้นขออนุญาตเลือกห้องก่อนนะคะ มิ้นขอเลือกไปที่ห้อง 15 แล้วกันค่ะ เขาไพ่กำลังสวยเลย โอเค ห้อง 15 นะคะ ไม้แรกนี้มิ้นขอดูเชิงก่อนนะคะ ว่ารูปแบบเขาไพ่จะเปลี่ยนไหมหรือยังไง โอเคค่ะ ไม้นี้เป็นเจ้ามือนะคะ หรือแดงค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมใช้เขาไพ่ในอนาคตนะคะ เพื่อดูว่าตารางเขาไพ่ตารางโรดแมพนี่จะเป็นยังไงนะคะ จะโอเคไหม สำหรับไม้นี้นะคะ มิ้นเลือกเป็นแดงค่ะ เป็นแดงนะคะ 5,000 บาทค่ะ ห้องนี้เวลาอาจจะนานนะคะ เพราะว่ามิ้นอยากให้มั่นใจค่ะ เพราะว่ามิ้นลงเงินเยอะค่ะ โอเคค่ะ เราได้ 6 แต้มนะคะ บวกไป 9,750 บาทค่ะสำหรับไม้แรกไม้นี้ ใช้เขาไพ่ในอนาคตแล้วไม้นี้มิ้นขอเลือกเป็นที่แดงแล้วกันค่ะ แดง 10,000 บาทค่ะ เพราะว่ามั่นใจค่ะ โอ้ยเสมอค่ะเพื่อนๆ ไม่เป็นไรค่ะ เสมอเรายังเหลือกำไรอยู่นะคะสำหรับตอนนี้ โอ้ย ไม้นี้มิ้นขอเลือกเป็นน้ำเงินดีกว่าค่ะเพื่อนๆ โอ้ไม้สุดท้ายด้วยค่ะไพ่หมดตลับแล้ว เขาไพ่กำลังสวยมากๆเลยไม่น่าหมดเลย หลังจากที่มินไม่ได้อัพคลิปมา1วันนะคะเนี่ยโอ้เราเสียค่ะเพื่อนๆ ไม่เป็นไรค่ะยังเหลือทุนอยู่นะคะ เปลี่ยนห้องดีกว่าค่ะ มิ้นขอเลือกเป็นห้องที่ 12 แล้วกันนะคะ เขาไพ่กำลังมาเลยค่ะตอนนี้ โอเคสำหรับไม้นี้นะคะ มิ้นขอดูก่อนค่ะ ว่าจะลงอะไรเขาไพ่ว่ามันจะตัดไหม ไม้นี้ออกน้ำเงินนะคะ โอเค งั้นมิ้นขอลงไปที่น้ำเงินค่ะ 10,000 บาท เพราะว่ามั่นใจมากๆ ดูจากโรดแมปด้านซ้ายมือนะคะ มันจะเป็นแบบน้ำเงินแดงน้ำเงินสลับนะคะ โอเค ไม้นี้มั่นใจมากๆเลย 10,000 ไปเลยค่ะ หมดตัว โอ้เรา9แต้มค่ะเพื่อนๆ บวกไป 20,000 บาทค่ะ ตอนนี้คือตารางไพ่ดูง่ายมากๆเลยนะคะเนี่ยสำหรับไม้ต่อไปมิ้นขอเลือกเป็นแดงค่ะ 10,000 บาทเหมือนกันเพราะว่ามั่นใจค่ะ ดูจากโรดแมปด้านซ้ายมือนะคะ แดงมายาวเลยค่ะ ต้องเป็นแดงอีกค่ะ ส่วนมากนะคะเพื่อนๆเคล็ดลับของมิ้นจะดูโรดแมปด้านซ้ายมือเป็นหลักเลยนะคะ แล้วก็ใช้ตารางเขาไพ่ค่ะ มิ้นว่าแม่นกว่า อุ๊ยเรา9แต้มอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ บวกไป 19,500 บาทนะคะ โอเค ตอนนี้กำไร 30,000 บาทสวยๆค่ะ สำหรับไม้นี้มิ้นใช้ตารางเข้าไพ่ในอนาคตนะคะ เลือกเป็นน้ำเงินอีกค่ะ 10,000 บาทไม้สุดท้ายนะคะ ถ้าได้ถอนเลย โอเคเรา7แต้มค่ะ ผีเข้าผีเข้า โอ้ย2เข้าค่ะโล่งอกนะคะมวยนี่ก็บวกไปอีกค่ะ 20,000 บาทกำไร 40,000 แล้วนะคะ ไปถอนกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ เราต้องมีวินัยในตัวเองนะคะ ถ้าเรามัวเล่นไปต่อไปเนี่ย คือเราสามารถเสียได้ค่ะเพื่อนๆ รีบเล่นรีบถอนนะคะสำหรับคลิปนี้ของมิ้น โอเคค่ะ ไปถอนเงินกันเลยค่ะ มีขออนุญาตเบอร์ชื่อและบัญชีนะคะสำหรับรอบนี้ถอนไป 40,000 บาทสวยๆจ้า รอสักครู่นะคะ เว็บที่มิ้นเล่นนะคะ จะเป็นเว็บsamartbetค่ะ เป็นเว็บนะคะที่ฝากถอนอัตโนมัติตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ มีทั้งหวยและบาคาร่านะคะสล็อตก็มี อุ๊ย เงินเข้าแล้วค่ะเพื่อนๆ โอเคเลยนะคะ ยังไงก็ฝากช่องแบกหมาตามหาผัว V2 ด้วยนะคะเพื่อนๆ ช่องใหม่ของมิ้นเอง และตอนนี้นะคะ มิ้นอาจจะกำลังมีเพจนะคะเพื่อนๆ ถ้ามิ้นทำเพจตอนไหนนะคะ มิ้นจะแจ้งให้เพื่อนๆทราบนะคะ ตอนนี้ขอทำ YouTube ช่องนี้ไปก่อนนะคะ และเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากเล่นตามมิ้นก็แอดไปเลยค่ะ @ssacc นะคะ ทักไปเลยค่ะ เดี๋ยวมิ้นจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้นะคะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ